สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับพรีมอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้พรีมพาคุณผู้ชมเข้ามาในสวนกันนะคะ วันนี้เข้าสวนกันแต่ว่า ให้ชมสวนครัวนิดนึงค่ะ แต่จริงๆวันนี้พรีมจะ ย้ายเอาต้นบอนสีออกลงกระถางนะคะ ค่ะเขาอยู่ผิดที่ค่ะเขามาอยู่ในสวนครัว จะย้ายเขาไปลงกระถางค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นบอนสี กันนะคะ เดี๋ยวพรีมจะให้ดูต้นบอนสีพรีมนะคะ เขาอยู่ผิดที่ค่ะบอนสี พรีมจะทำการย้ายบอนสีต้นนี้นะคะ จะไปลงกระถางค่ะ เขามาอยู่ในสวนครัว สวนครัวมันก็จะเป็นผัก พวกสวนครัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวพรีมจะทำการย้ายต้นบอนสีนะคะ ได้มาแล้วค่ะเรียบร้อย บอนสีของเรา เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางกันค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เดี๋ยวพรีมจะเอาลงกระถางค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงกระถางที่เตรียมไว้นะคะ ก็ดิน นี่ก็จะมี เศษเปลือกมะพร้าวนะคะที่แช่น้ำแล้วเอาลงก่อนค่ะปิดรูก่อน รูที่ก้นกระถางค่ะ ปิดรูก่อน รูเขาใหญ่ ค่ะเอาลงปิดรูนะคะ มันกระถางใหญ่ไปหรือเปล่านี่ <laughs> กระถางใหญ่ไปว่าเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเอากระถางนี้ดีกว่า <laughs> มันใหญ่ไป <laughs> เปลี่ยนเอากระถางนี้ ค่ะเอาเศษมะพร้าวลงแล้วนะคะ แล้วก็เอาดินลงค่ะดินที่ซื้อมาจากร้านขายดอกไม้แล้วค่ะ ย้ายที่เขาเฉยๆค่ะ ย้ายมาลงกระถางเพราะว่าเขาไปอยู่ในสวน เขาไปอยู่ในสวนครัวเป็นพวกผักสวนครัวเนาะ ย้ายโซนเขามาไว้ หน้าบ้านค่ะ ก็ พิมก็จะเอาลงเลย กดดินกดแล้ว ค่ะดินมันชุ่มน้ำอยู่นะคะ ว่า ดินเก่าที่พิมพ์เอาออกจากกระถางเมื่อเช้านี้แต่ว่า มันยังนี่อยู่ดินเพิ่งเปลี่ยนนะคะ เพิ่งเปลี่ยนกระถางก็เลยเอามาใช้ต่อ เพิ่งเปลี่ยนกระถางได้ไม่ถึงเดือนเลยค่ะ พิมพ์ก็เลยเอามาใช้ต่อ ทำเป็นรูเป็นหลุมให้เขานะคะ แล้วก็เอาลงเลย อุ้ยต้นใหญ่ หวังว่าคงรอด คงว่าเขาคงรอดปลอดภัย เขางามอยู่ไอ้นี่พิมพ์ไม่ใส่ปุ๋ยนะคะตอนแรกเตรียมปุ๋ยไว้แล้วว่าจะใส่ปุ๋ยแต่ว่า เขาต้นเขาสวยเขางามอยู่เอาลงดินไว้ก่อนเดี๋ยวให้รากเขาเดินให้รากเขา ไอเดินไอ้นี่ดีก่อน ค่อยใส่ ค่ะ ค่ะลงดินเสร็จแล้วเดี๋ยว กดแน่นๆนะคะ กดแน่นๆแล้วก็รดน้ำ ปล่อยเขาไว้ก่อนนะคะ ก็ปล่อยเขาไว้ แล้ววันนี้มีอีกต้นหนึ่งพิมพ์จะพอดีพิมพ์ได้ต้นกวักมรกตมานะคะ เมื่อวานไป เซอร์เวย์ที่ในหมู่บ้านนี้แหละค่ะ ไปเจอต้นกวักมรกตมาถามซื้อเขา ถามซื้อชาวบ้านแต่ว่า ชาวบ้านเขามีน้ำใจแถวนี้เขาตัดให้พิมพ์ฟรีเลยอะค่ะ ตัดให้ฟรีๆเลย <laughs> เมื่อวานพิมพ์ก็เอาใบ มาชำในน้ำแล้วค่ะ ใบก้านเนี่ยพิมพ์ตัดออกทีนี้พิมพ์จะเอาต้นมาลงกระถาง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยค่ะ กระถางใบเมื่อกี้เดี๋ยวพิมพ์ก็จะเอาหินใส่ก่อนนะคะ หินลงปิดรูก่อนค่ะ ปิดรูกระถาง ปิดแล้วก็ เราสามารถเอาหินอะไรก็ได้ค่ะ ปิดรูเขา แล้วก็เอาดินลง ดินที่เตรียมไว้ค่ะลงในกระถาง กด กดให้แน่นเลยค่ะ ให้แน่น เดี๋ยว ไอ้ต้นกวักมรกตนี่พิมพ์จะใส่ปุ๋ยนิดนึงอยู่นะคะ เป็นปุ๋ยเคมีค่ะ ที่พิมพ์ใช้เนี่ย ใช้นิดเดียวค่ะ ก็ อันนี้ก่อน คนๆเขาเข้ากันก่อน แล้วค่อยกดนะคะ ตะกี้ลืมไปกดก่อน <laughs> ลืมลงปุ๋ย กดใหม่ค่ะ กดใหม่ แล้วก็ทำเป็นหลุม ค่ะ พอได้ดินที่แน่นแล้วเราก็ ทำเป็นหลุมนะคะ ทำเป็นหลุมให้เขาเพื่อที่ว่าเราจะเอาเหง้าเขาลง เนี่ยค่ะ เหง้าของต้นกวักมรกต ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กวักมรกตลงดินแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้พิมพ์ก็จะรดน้ำ ค่ะ รดน้ำเขาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นนั้นว่ากวักมรกตเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วไอ้ต้นบอนสีนี่มันยังล้มๆอยู่ เดี๋ยวพิมพ์จะทำการเอาไม้ยึดเขาไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการยึดเลยค่ะ วิธีการยึดพิมพ์ก็จะเอาไม้ไผ่ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ เสียบลงเลยค่ะ แล้วก็เอาหนังยางตัดออกนะคะ แล้วก็มามัด เขายึดไว้เลยค่ะ ยึดเขาไว้ มัดหลวมๆนะคะ ไม่ต้องมัดแน่นมากนะคะ มัดหลวมๆ พอให้เขา ทรงตัวอยู่ได้กับไม้นี้ค่ะ ค่ะ ถ้ารากเขาเดินดีแล้วการทรงตัวเขาก็จะดีกว่านี้ ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ อันนี้พิมพ์ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ